สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวโดยมีเนื้อความดังนี้ครับ ณตอกำลังจะเริ่มกลับมาเป็นกระแสพาดพิงคนอื่นอีกแล้วขุดประวัติสมัยบวชเรียนและตอนศึกมาแฉดีไหมเนี่ยประวัติน่ะบอกเลยเป็นคนที่เอาแต่ใจพี่น้องยังต้องยอมตอนขายหนูพ่อแม่แทบจะเอาข้าวมาถวายเพราะ บวชศึกใหม่ลูกชายคนเดียวนั่งรอกินใช้พ่อไปซื้อเหล้าให้เพราะคิดว่าตัวเองยังบวชอยู่ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากโดยคุณจักรีนะครับ ได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่าสมัยบวชเรียนจบศึกใหม่ออกมาใช้พ่อไปซื้อเหล้า และข้าวมาให้กิน เพราะตัวเองบวชตั้งแต่เด็กติดนิสัยนึกว่ายังบวชอยู่ ประวัติบอกเลยนะถ้าแฉคืออับอายไปนานฮ่าฮ่าฮ่าฟ้องกูไม่ได้เพราะกูเรียกชื่อต่อ เบาๆก่อนฮ่าฮ่าฮ่ารอดูมันก่อนจะเหลายันตอนเลิกกับเมียน่ะทำไมเลิก พ่อตามีหน้ามีตาในสังคมมีฐานะขายหนูตัวละพันก็ขายได้ เอาแค่นี้ก่อนนะอ่านดูกูพิมพ์ใต้โพสต์จะนอนพรุ่งนี้ไปกกอกฮ่าฮ่าลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับคนแรกบอกว่า จัดไปเบาๆเลยจ้าตอนนี้น่ะมันไลฟ์สดว่าอย่าร้อนตัวไม่เห็นมีใครร้อนตัวสักคนน่ะมีมันคนเดียวร้อนรนจนเหมือนคนบ้าคุมสติ ไม่มีสมองไปหมดละตอนนี้คนธรรมนะครับบอกว่าแขวะแต่คนอื่นชีวิตตัวเองโคตรต่ำตมสุดๆน่ะ น่าอับอายนะ แต่หรอ คนธรรมนะครับบอกว่าไม่ใช่คนดีนะคนหนึ่งพะนะ คนธรรมนะครับบอกว่าดูแค่หน้าก็รู้แล้วว่าเป็นคนยังไงคนธรรมนะครับบอกว่า เอาอีกว่ามาคนธรรมนะครับบอกว่าเบาๆก่อนเรียกน้ำจิ้ม คนธรรมนะครับบอกว่า บักลอกน่ะ ลอกแรกเอ้ยคนธรรมนะครับบอกว่านี่แค่เบาๆใช่ไหมเนี่ยคนธรรมนะครับบอกว่าตายตายคนธรรมนะครับบอกว่าอยากรู้จัง คนธรรมนะครับบอกว่านี่ยังไม่แฉใช่ป้าคนธรรมนะครับบอกว่าเหลามาให้เบิร์ดโลด คนธรรมนะครับบอกว่า ปล่อยก่อนนะเบาได้เบาก่อนแล้วค่อยจระเข้ฟาดหางฮ่าฮ่าฮ่าคนธรรมนะครับบอกว่า บ้ามีดโกนบ่ คนถัดมานะครับบอกว่า แค่ขโมยหนูพ่อตาก็จันไรอยู่นะ ไม่ได้พูดถึงใครนะอย่าเสือกฟ้องกุล่า ความคืบหน้าล่าสุดจากคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรนะครับได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวโดยมีข้อความดังนี้ครับ โอ้ยนะแต่อยู่เฉยๆไม่อยู่ลามปามถึงหมอปลาเก็บเงินไว้จ่ายค่างวดรถดีกว่านะครับถ้าหาเงินจ้างทนายขึ้นศาลระวังหมดตูดกูมีทนายแนะนำ เงินมึงน่ะคงไม่ถึงค่าจ้างเก่งทนายมือครับฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นนะครับและคุณจักรีนะครับได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่า เก็บเงินไว้เสียค่าปรับตามไฟแดงดีกว่านะครับอย่าลามปามคนละชั้นกัน อีกเม้นต์หนึ่งนะครับคุณจักรีบอกว่าล่าสุดมันเกาะกระแสทุกคนที่เข้าหาลุงจริงๆนะกูก็โดนมาแล้วนะอย่าหาทำนะ ก็โดนเพจแฉก็โดนฮ่าฮ่าฮ่า เรามาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตนะครับคนแรกบอกว่า มันบ้าหนักแล้วจริงๆนะคะ กระรอกน่ะมันเพ้อเจ้อบ้าบอเที่ยวแซะหาเรื่องคนที่ไม่เข้าข้างมันน่ะใครมันจะบ้าตามมันวะ พูดไม่รู้เรื่องจินตนาการไปเรื่อยเปื่อยโรคจิตขั้นรุนแรงมากประเด็นไหนที่คนปกติไม่ทำแต่กระรอกมันทำนะแถมปากพาหาเรื่องซวยให้คนด่าไม่เลิกจนคนเขาไม่ด่ามันละมีแต่เขาจะดักตีหัวมันละตอนนี้นะฮ่าฮ่าฮ่าจะออกบ้านได้ไหมนั่นคนธรรมนะครับบอกว่ามันทำให้เราน่ะหมั่นไส้จะได้เข้าไปดูมันจะได้ยอดวิวหัวหมอคนธรรมนะครับบอกว่า เอาไม่อยู่แล้วจริงๆคนธรรมนะครับบอกว่าจัดว่าร้อนอกร้อนใจเรื่องอะไรถึงได้แซ่เก่งแท้ๆคนธรรมนะครับบอกว่าฟ้องมาเลยค่ะหมอปลาคนธรรมนะครับบอกว่า ปักธูปกลับหัวกำลังเริ่มทำงานไปเรื่อยๆและทำต่อๆไปช่วงนี้มันกับอีแม่น้องน่ะเริ่มบ้าไปแล้วแฮชแท็กคนร้ายนอนเครียดต่อไปคนธรรมนะครับบอกว่า เอามันสักทีเถอะ ทนเห็นมันปากดีมานานละกัดแทะแซะคนอื่นไปทั่วคนธรรมนะครับบอกว่า เล่นสักทีจะได้สงบปากสงบคำเขาบ้างคนธรรมนะครับบอกว่าเอาอีกแล้วหาเรื่องหาแต่เรื่องนะแตรดเอ้ยคนธรรมนะครับบอกว่าอิจฉาตาร้อนจริงๆนะ พี่ของมันพี่เขยมันแท้ๆน่ะมันยังแขวะคนแบบนี้ก็มีปวดประสาทแท้กับบักนี่น่ะคนธรรมนะครับบอกว่าเข้าไปฟังในเพจมันพูดอะไรชัดเจนตรงประเด็นเน้นๆพูดเต็มปากชัดๆเหมือนลุงไม่เป็นหรือไงคนธรรมนะครับบอกว่า เคยได้ยินไหมโกหกทุกวันทุกเวลาจนคิดว่าเรื่องจริงนี่คือเหตุผลที่คิดว่า ตัวไม่ผิดจะพูดอะไรก็ได้ ความคืบหน้าล่าสุด คุณอุ๊บวิริยะปาร์ตี้มะขามดอง ถามป้าแต๋นแพ้ท้องหรือเปล่า FC ตั้งชื่อลูกให้แล้ว #ป้าแต๋นแพ้ท้องป้าครับ ฮ่าฮ่าแซวเล่นกลางไลฟ์ ถ้าจริงเป็นข่าวดีนะ อยากให้มีลูกสาว อุ๊บวิริยะ นักปั้นมือทองคนดังไลฟ์สดผ่านทางอุ๊บวิริยะ Channel บอกกำลังตั้งวงปาร์ตี้มะขามดอง จากเพชรบูรณ์ อยู่กับป้าแต๋นหรือคุณสมพร ภรรยาของลุงพล ชัยพลวิภา ป้าแต๋นสวยมะขาม ดองถุงใหญ่อย่างอร็ดอร่อยมาก ก่อนคุณอุ๊บวิริยะจะหันไปถามป้าแต๋นประจำเดือนคลาดเคลื่อนหรือเปล่า พร้อมทั้งแซวว่าเหมือนจะท้องนะ แถมยังบอก เพราะออกงานกับลุงพล2 ต่อ 2 บ่อยๆ ข่าวดีนะ เพราะอยากให้ป้าแต๋นมีลูกสาว ป้าแต๋นตอบว่าไม่คลาดเคลื่อนมาเหมือนเดิม แต่ FC ตั้งชื่อให้เรียบร้อยแล้ว ขณะที่คุณอุ๊บไปงานที่บ้านกกอก เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา พร้อมทั้งนอนค้างคืนที่บ้านกกอกด้วย โดยบอกว่าจะฝากท้องกับป้าแต๋นเตรียมหุงข้าวไว้เลย ป้าแต๋นปล่อยมุก จะฝากท้องได้ยังไง ไม่ใช่หมอ มะขามดองอร่อยมาก ขนาดเจ้านิกกี้ น้องหมาที่บ้านยังจะขอเข้าร่วมวง ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ได้มีประชาชนในโลกออนไลน์ มาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์และ FC ของป้าแต๋นและคุณอุ๊บกันครับ คนแรกบอกว่าจากเยอรมันค่ะ ดูพี่อุ๊บทั้งวันเลยนะ วันนี้คนถัดมานะครับบอกว่า สวัสดีค่ะคุณอุ๊บ เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ คนถัดมานะครับบอกว่า สวัสดีจ้า จากสวิตจ้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ้า เป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้า คนถัดมานะครับบอกว่า สวัสดีค่ะ พี่อุ๊บครูชาไทย น่ารักทุกคนเลยค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่า ป้าแต๋นไม่ท้องหรอก สงสัยพี่อุ๊บจะท้อง ฮ่าฮ่าฮ่าล้อเล่นจ้า คนถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณนะพี่อุ๊บที่มาทำให้บ้านกกอกมีสีสัน คนถัดมานะครับบอกว่า สวัสดีค่ะคุณอุ๊บและครูชาไทย คนถัดมานะครับบอกว่า กดติดตามคุณอุ๊บแล้วค่ะ ชอบคุณอุ๊บและครูชาไทย ใจดีและจริงใจ ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปนะคะ เราอยู่ต่างประเทศแต่เราก็ติดตาม ดูตลอด รวมทั้งลุงและป้าด้วย คนดีมีศีลมีธรรม ผลบุญที่เคยทำร่วมกัน นำพามาพบเจอกัน เป็นสิ่งที่กำหนดไว้แล้ว จงรักษาสิ่งดีๆนี้ต่อไปนะคะ ขอให้ทุกๆท่าน จงพบเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดปีและตลอดไปนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดมีข่าวดีนะครับ FC ลุงพลระดมเงินเฉียดล้าน บูรณะศาลาวัด ขณะที่เพลงของลุงพลนะครับ อย่างเพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอ ที่ปล่อยลง YouTube ไปเมื่อ 15 พฤศจิกายน 63 ที่ผ่านมา ยอดวิวมีผู้ชมแล้วกว่า 8,888 ครั้ง และมีผู้เข้ามาคอมเมนต์กว่า 4,780 ข้อความ ทั้งนี้คุณชัยพลวิภาหรือลุงพลนะครับ วันนี้ได้มาสร้างพื้นศาลาให้กับสำนักสงฆ์เวรุวัน วงเล็บ ถ้ำภูหลวง บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นสำนักสงฆ์ที่พระอาจารย์สมบัติจำพรรษาอยู่ที่นี่ โดยลุงพลนะครับ และทีมช่างกว่า 5 คนได้ขุดร่องที่พื้นศาลา เพื่อทำคานเทปูนลงตามร่องดินรอบศาลาวัด ลุงพลให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวอัมรินทร์ทีวีว่า วันนี้ตนจะเริ่มเข้าไปก่อสร้างคานศาลาการเปลี่ยน รวมถึงพื้นศาลาวัด ซึ่งงบประมาณที่ตนนำมาสร้างพื้นศาลาการเปลี่ยนครั้งนี้ มาจากเงินที่แฟนๆร่วมกันทำบุญผ้าป่ากับตน เป็นเงินจำนวนกว่า 800,000 บาท การก่อสร้างวันนี้ตนจะมัดลวดเหล็กเพื่อขึ้นแบบ และเอาเหล็กลงคานด้านล่างพื้นดิน จากนั้นก็จะเทปูนใส่ลวดเหล็กที่ขึ้นแบบไว้ การก่อสร้างครั้งนี้ตนได้ประสานกับย่าน้องอาชิ และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกกอก ให้ไปช่วยกระจายข่าวให้กับคนในหมู่บ้าน ซึ่งถ้าใครว่างก็สามารถออกไปช่วยได้ และตนก็จะมีค่าตอบแทนให้ โดยตนตั้งใจว่าจะก่อสร้างจนหมดงบประมาณที่ตั้งไว้ 800,000 บาท ส่วนเรื่องการสร้างรูปปั้นพญานาค ปู่ยศสุวรรณนาคา หลังจากที่ตนได้พูดคุยกับพระอาจารย์พลแล้วนั้น ตอนนี้ตนอยู่ในระหว่างถมที่และปรับหน้าดิน หากว่าดินมีความแข็งแรงแล้ว ตนก็จะนิมนต์พระครูพลมาดูพื้นที่ที่จะสร้างรูปปั้นปู่ยศสุวรรณนาคาอีกครั้ง ด้านนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน ป้าของน้องชมพู่นั้น ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวอัมรินทร์ทีวีว่าสำหรับเพลงสิ่งเดียวที่ไอ้ขอของลุงพลและหนุ่มทัศนัยนั้น ที่ร้องคู่กันและได้ปล่อยลงใน YouTube เมื่อวานนี้ ก็ถือว่าได้ผลตอบรับดี และมีแฟนคลับมาเม้นให้กำลังใจค่อนข้างมาก สำหรับเมื่อวานนี้ที่ตนไปทำบุญทอดพระป่าที่วัดด่านพระอินทร์ ตนได้นำเสื้อกันหนาวและผ้าเช็ดตัวไปถวายให้กับน้องชมพู่ หลานสาวตนอีกด้วย เนื่องจากคืนวันที่ 13 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมา ตนได้ฝันเห็นน้องชมพู่มาวิ่งเล่นที่บ้านตน และยิ้มพร้อมกับหัวเราะให้ตน แต่ตนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรคาดว่าที่ตนฝันครั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเจอศพน้องชมพู่ในวันที่ 14 พฤษภาคม 63 ซึ่งอาจจะครบ 6 เดือน หรือไม่ที่ทำให้หลานมาเข้าฝัน ตนจึงได้เตรียมเสื้อผ้าและผ้าเช็ดตัวไปถวายพระ เพื่อทำบุญให้หลานสาวในเมื่อวานนี้ ส่วนเรื่องการสร้างรูปปั้นพญานาคที่บ้านของตนนั้น เมื่อวานนี้ตนได้ปรึกษากับพระครูพล พระที่ตนนับถือ ซึ่งก็ได้ตกลงกันว่าจะสร้างพญานาคกายสีทอง ส่วนหัวสูง 7 เมตร ส่วนหางทำให้คนเดินลอดใต้ท้องพญานาคได้ มีความสูง 3 เมตร และความยาวตลอดทั้งลำตัว 15 เมตร ซึ่งแรงจูงใจในการสร้างพญานาคครั้งนี้ ก็มาจากที่พระครูพลเคยบอกกับตนว่า ลุงพลเป็นสายของพญานาค และที่ดินข้างบ้านของตนนั้นก็ยังเป็นเมืองเก่าของพญานาคอีกด้วย อย่างไรก็ตามป้าแต๋นบอกว่าสำหรับผลงานเพลง เพลงเดียวของตนเองนั้นที่จะปล่อยหลังจากนี้ชื่อว่าสิ่งเดียวที่น้องขอ เป็นเพลงที่ร้องแก้กับลุงพล และตนก็ฝากให้กับทุกคนรับชมรับฟังบทเพลงของตนและลุงพล และฟังจนให้เพลงติดหูอีกด้วย